นิยายรักเรื่อง โซ่สวาทซาตานแต่งโดยตา Anutta ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ที่ฐาปกรณ์แอบยืนมองวารีผ่านช่องกระจกช่องเล็กๆที่ติดอยู่ที่หน้าประตูห้องพัก แม้ม่านจะเผยอเพียงเล็กน้อยเข้าไปด้านใน เขาก็ยังมองเห็นร่างบอบบางที่นอนอยู่บนเตียง เขาอยากเดินเข้าไปหา เข้าไปดูแล แต่ทำไม่ได้ คำเด็ดขาดที่วารีบอกกับมารดาของเขา มันทำให้เขากลัว เขาไม่อยากให้เธอเป็นอันตราย แค่เสียลูกไป มันก็แย่มากพออยู่แล้ว ถ้าหากเขาต้องเสียเธอไปอีกชีวิตหนึ่ง ชีวิตของเขาก็คงเหมือนตายทั้งเป็น ฐาปกรณ์สะดุ้งนิดๆ แทบถลาเข้าไปในห้อง เมื่อเห็นเธอค่อยๆลงจากเตียง และเกิดสะดุดเซเล็กน้อย ร่างสูงจึงรีบวิ่งไปเรียกกับพยาบาล ซึ่งพยาบาลสาวก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยหญิงสาวทันควัน วารีอดประหลาดใจไม่ได้ ที่เห็นพยาบาลสาวรีบเข้ามาประคองเธอ ทั้งที่เธอไม่ได้กดเรียกเลยสักครั้ง และเธอก็คิดว่าเธอแข็งแรงมากพอที่จะสามารถเข้าห้องน้ำเองได้ ทำไมถึงมาเร็วจังคะ เธอถามหลังจากเอ่ยขอบคุณพยาบาลสาว ก็คุณจะล้มนี่คะ ทีหลังถ้าจะลุกเดินแล้วก็จะไปไหนมาไหนจะต้องกดเรียกพยาบาลนะคะ อย่าเดินเอง ถ้าหากหกล้มไปอาจจะเป็นอันตรายนะคะ ในท้อง เด็กในท้องก็ยังไม่แข็งแรงพอ ฟังคุณพยาบาลพูด คิ้วเรียวก็ขมวดมุ่น นางพยาบาลรู้ได้อย่างไรว่าเธอจะล้ม คุณรู้ได้ยังไงหรอคะว่าฉันจะล้ม อ้าว ก็คุณผู้ชายคนนั้นบอก นิ้วเรียวของพยาบาลสาวชี้ไปที่หน้าประตูห้องพักของเธอ วารีมองตามนิ้วเรียวนั้นไปที่กระจกบานเล็กของประตูทันทีแต่ภาพที่เธอเห็นกลับว่างเปล่า ผู้ชายคนไหนหรอคะ ก็ผู้ชายที่มาเฝ้าคุณที่หน้าประตูทุกวันไงคะ ตอนกลางคืนก็มาเฝ้าอยู่จนเกือบเช้าจึงจะกลับไป ตั้งแต่คุณมานอนที่โรงพยาบาล ผู้ชายคนนั้นก็มาทุกวันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่เข้ามาในห้อง หัวใจของวารีเต้นแรง สายตายังคงมองจ้องไปทางประตูห้องพักฟื้น เธอจ้องเขม็งราวกับต้องการจะมองให้ทะลุถึงคนที่อยู่ด้านนอก เขามาที่นี่ทุกวันเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ มาเฝ้าทุกคืนเลย ตอนเช้าถึงจะกลับไป คุณพยาบาลสาวอยากจะพูดว่าน่าสงสารแต่มันไม่ใช่เรื่องของตน นึกสภาพของชายใบหน้าหล่อคมเข้มที่ดูทรุดโทรมเพราะอดหลับอดนอน ก็อดสงสารไม่ได้ คนฟังได้ยินดังนั้นก็ทำให้วารีคิดถึงฐาปกรณ์ เธอคิดว่าต้องเป็นเขาแน่นอน คงไม่ใช่ใครอื่นหรอก ทั้งที่เธอไม่ต้องการให้เขามาให้เธอเห็นหน้า เพราะเธอขู่ว่าจะหนีไป แต่เขาก็ยังเฝ้าดูเธอ เธอยังไม่ยอมละสายตาไปจากประตู ก่อนที่จะเดินช้าๆออกไปเพื่อพิสูจน์ความจริง มือเล็กเปิดประตู ชะโงกหน้ามองออกไปด้านนอก อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้น ราวกับหัวใจจะล้นออกมาแนบอก แต่ทว่ามันกลับว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่เงาของใครที่พยาบาลเอ่ยถึง ไม่เห็นมีเลยนี่คะ พยาบาลสาวออกมายืน มองซ้ายแลขวาก่อนจะบอก เอ๊ะ เมื่อสักครู่ยังวิ่งไปบอกฉันอยู่เลยนะคะว่าคุณจะล้ม หน้าตาท่าทางเขาเป็นห่วงคุณมากเลยนะคะ สาวน้อยมองไปอีกครั้ง ด้วยความสงสัย แต่ทว่าเธอก็ยังไม่เห็นใคร จนกระทั่งสายตากลมโตสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง ดอกไม้ ดอกกุหลาบสีขาว มันวางอยู่ที่เก้าอี้ ที่อยู่หน้าห้องของเธอ หัวใจของเธอเต้นรัว จ้องมองดอกกุหลาบดอกโตราวกับจะมองหัวใจของคนที่วางมันทิ้งเอาไว้ ใครนะ เอามันมาวางไว้ตรงนี้ หรืออาจจะเป็นเขา ฐาปกรณ์ แม้เธอจะคิดเข้าข้างตัวเอง แต่เธอก็ภาวนาขอให้เขาปล่อยเธอไปเสียที ก่อนที่เธอจะยอมใจอ่อน เพราะรู้ว่าจริงๆแล้วเธอเองก็ไม่ได้ใจแข็งพอสักเท่าไหร่นัก และเพราะเธอเองก็โหยหาเขา แต่ถ้า ไม่ติดที่ว่าเธอเป็นเพียงนางบำเรออย่างที่เขาและ Anutta คอยตอกย้ำเธอซ้ำๆ ขณะที่เรื่องของตะวันลบเลือนไป แต่คนที่ตามหาเขาก็ยังคงทำหน้าที่เมื่อมีการติดต่อว่าหานายตะวันพบแล้ว มาดูดังนั้นเมษา จึงซุ่มดูตามที่นักสืบได้แจ้งพิกัดที่วัดแห่งหนึ่งซึ่งอยู่แถวๆชานเมือง เมษาขมวดคิ้วอย่างมึนงง จากภาพของชายหนุ่มรูปงามเจ้าสำราญ ที่ดูดีไปทุกกระบีดนิ้ว บัดนี้ดูทรุดโทรมและผ่ายผอมลงมาก ซ้ำยังนุ่งขาวห่มขาว เหมือนจะพ้นจากทางโลก หรือว่าเขาเพียงคิดไปเองก็ไม่รู้ได้ เมื่อแน่ใจว่าเป็นนายตะวัน จึงโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้านายหนุ่มของเขา ซึ่งฐาปกรณ์ ที่รู้สึกโกรธแค้น แต่มาถึงตอนนี้ คนที่เขาห่วงที่สุดคือวารีมากกว่า เขาจึงใช้ความใจเย็นมากขึ้น ไม่ขาดสติเหมือนแต่ก่อนอย่างที่เคยเป็นมา อย่างน้อยตะวันก็อาจจะอยู่เป็นเพื่อนกับวารีได้ และทำหน้าที่ดูแลวารีแทนเขา เขาจึงบอกเมษาว่าควรทำเช่นใด คุณตะวัน เจ้าของชื่อหันขวับกลับมามองผู้ที่มาใหม่ เขาขมวดคิ้วมุ่น เพราะไม่เคยเห็นชายตรงหน้ามาก่อนในชีวิตของเขา เขาวางไม้กวาดทางมะพร้าวที่ใช้กวาดลานวัดมองชายผู้มาเยือน คุณเป็นใคร รู้จักผมได้ยังไง ผมชื่อเมษา เป็นเลขาของคุณฐาปกรณ์ คุณคงจำชื่อนี้ได้ เมษาส่งสัญญาณให้คนเตรียมล้อมจับ ถ้าตะวันทำท่าจะหลบหนี แต่อีกฝ่ายมีเพียงสีหน้าตื่นตะลึง ก่อนจะสูดหายใจเข้าอย่างพยายามจะปลงตก การได้ใช้ชีวิตอยู่ในวัด ได้ซึมซับรสพระธรรม ได้เห็นการเวียนว่ายตายเกิด มันทำให้ตะวันเข้าถึงสัจธรรมอย่างถ่องแท้ แม้จะขึงเครียด แต่เขาก็พร้อมรอรับชะตากรรมที่เขาเคยทำผิดและหนีมา หากอีกฝ่ายจะเอาโทษจากเขา เขาก็ยินยอมรับชะตากรรม ผมสมควรได้รับโทษ คุณจะพาผมไปหาตำรวจ ผมก็จะยอมรับ ผมไม่คิดหนีไปไหน เมษาจึงถอนหายใจ เมื่ออีกฝ่ายมีท่าทีที่เย็นลงตามที่พูดจริงๆ งั้นก็ไปกับเรา เมษาบอกอย่างใจเย็น และตะวันก็ทำตามที่เมษาบอกกับเขาอย่างไม่คิดจะบิดพลิ้ว เมื่อเขาต้องขอตัวไปไหว้ลาเจ้าอาวาสวัดและพระลูกวัดรูปอื่นๆที่เขามาพึ่งพิงอยู่ที่นี่ เวลาห้าทุ่มแล้ว ไฟในห้องของวารีสลัวลงเพราะนางพยาบาลอยากให้คนไข้ได้รับพักผ่อน ป่านนี้วารีคงหลับไปแล้ว ฐาปกรณ์ยังคงชะโงกผ่านรอยม่านเล็กๆเข้าไปด้านใน เขาอยากเข้าไปหาเธอ อยากมองหน้า อยากบอกเธอว่าเขาคิดถึงเธอมากขนาดไหน เขาเป็นห่วงเธอมากเพียงใด แต่ความกลัวมันกลับทำให้เขาไม่กล้า ถ้าวารีเจอหน้าเขาและมองเขาด้วยแววตาเกลียดชังและเย็นชา ทำเหมือนไม่รู้จักเขา เขาคงทนไม่ไหว แต่ความคิดถึงกลับมีมากกว่า มันจึงทำให้ร่างสูงกล้าพอที่จะเปิดประตูเข้าไปด้านใน หัวใจของฐาปกรณ์เต้นแรง ดวงตาคมกริบ มองร่างที่แน่นิ่งบนเตียง กุหลาบสีขาวดอกนั้นยังคงอยู่ในมือของเธอ แววตาอ่อนแสง มองหญิงสาวที่นอนนิ่งบนเตียงด้วยความรักทั้งหมดที่หัวใจในหัวใจของเขามี หากเพียงแต่เขายอมรับในความรู้สึกนี้เร็วกว่านี้อีกสักนิด เรื่องทั้งหมดมันคงไม่เกิดขึ้น เขายกกุหลาบขึ้นแตะที่ริมฝีปาก ก่อนจะวางมันลงข้างร่างบางอย่างอ่อนโยน หากแต่วารียอมฟัง ผมก็มีเรื่องจะคุยกับวารีมากมาย เขากระซิบแหบพร่าดังออกมาจากริมฝีปากอย่างแผ่วเบา ดวงตาอ่อนโยนมองไล่ไปทั่วใบหน้าหวาน ท่ามกลางแสงไฟอันสลัว แต่มันยังชัดเจนในหัวใจและจิตวิญญาณของเขา วารี คุณรู้ไหม ว่าผมรู้สึกยังไงตอนนี้ หากผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ของเรา ด้วยการ พูดความจริงไม่หลอกลวง ถึงแม้คุณจะเป็นน้องสาวของคนที่ทำร้ายรัฐา ผมไม่รู้หรอกว่าทำไมวารีถึงไม่ยอมบอกเรื่องลูกกับผม แต่รู้ไหม ทันทีที่ผมรู้ หัวใจของผมมันเจ็บปวดไปทั้งดวง ยิ่งผมเห็นเลือด ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจวารี วารี ผม ผมไม่เคยคิดจะทำร้าย ทั้งคุณ ทั้งลูก ผมขอโทษ รู้ไหม คุณเจ็บ ผมก็เจ็บ เสียงนั้น สั่นเครือและแหบพร่า ผมขาดสติเพราะผมหวงคุณ เพราะคุณเป็นของผม ความหึงหวงมันทำให้ผมหน้ามืดตามัว จนมองไม่เห็นเหตุผลอื่นๆ ผมขอโทษ เขาก้มลง มองมือของเธอ อยากจะจับมือเธอแต่ไม่กล้า เพราะกลัวว่าเธอจะตื่น ฉันบอกแล้วไม่ใช่หรือ ว่าฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณอีก ดวงตาที่เคยหลับพริ้มจ้องเขาด้วยแววตาอันเย็นชา แม้แต่คำพูดห้วนๆที่เธอใช้กับเขา ถาวกรทั้งรับรู้และรับฟังด้วยหัวใจที่ปวดร้าว ผม ผมแค่อยากมาดู ว่าคุณสบายดี ฉันสบายดีตอนที่ไม่มีคุณ เธอย้ำด้วยน้ำเสียงเดิม วารี เขาทอดเสียงอย่างทดท้อ ออกไป น้ำเสียงอันห่างเหินบาดใจเขามาก แล้วก็อย่ามาให้ฉันเห็นอีก เราจบกันแล้ว เธอยื่นคำขาด สายตาอันเย็นชาเกือบจะเกลียดชัง ยิ่งทำให้เขาแทบขาดใจ ให้ผม ให้ผมดูแลคุณได้ไหม เขาอ้อนวอนเป็นครั้งสุดท้าย เธอจึงยิ้มเยาะ ดูแลฉัน ดอกไม้ข้างทาง นางบำเรอ ตอนนี้คุณอยากดูแล <laughs> ด้วยความแค้นนะเหรอ เธอหัวเราะเบาๆ เหมือนว่ามันคือเสียงหัวเราะของคนที่เจ็บร้าว รู้ไหมคุณปกรณ์ เราสมควรที่ต่างคนต่างอยู่ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ ในเมื่อฉันกับคุณมีแต่ความไม่เข้าใจ ต่อไปมันก็จะเกิดขึ้นอีก ในเมื่อหัวใจของคุณมีแต่ความแค้น ปล่อยฉันไปเถอะ และฉันจะอโหสิกรรมให้คุณทุกอย่าง อย่าเห็นแก่ตัว รั้งฉันไว้อีกเลย เธอพยายามกลั้นสะอื้น เขารู้ว่าเธอก็เจ็บ เพราะตอนนี้เขาเองก็เจ็บมากกว่าเดิมหลายร้อยเท่า แต่เธอยกมือขึ้นห้าม จบสักทีเถอะ จบมันสักที ปล่อยฉันไป เธอเริ่มจะอดทนไม่ไหว พอสักที เธอเริ่มร่ำร้อง เริ่มสะอื้นด้วยความเจ็บปวดที่ถาโถม งั้น ขอผมบอกคุณสักเรื่องได้ไหม ได้โปรดเถอะนะ ได้โปรดฟังผมพูดสักครั้งว่า ผมรักคุณ เขาสารภาพ เงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ผมรักคุณ ผมเจ็บปวด ผมรู้แล้วว่าคุณเจ็บปวดมาก เพราะผมเองก็เจ็บปวดไม่แพ้คุณเลย ผมขอโทษ เขาอยากจะไขว่คว้า อยากจะดึงมือเธอมากุมแต่เขาไม่กล้าทำ เพราะกลัวว่าเธอจะทำท่ารังเกียจเขา อย่างที่เธอเคยทำมาแล้ว และเขาสารภาพว่าเขาไม่เข้มแข็งพอที่จะทนรับสภาพนั้นได้ แม้วารีจะนิ่งอึ้ง แต่เธอจะยอมใจอ่อนต่อเขาไม่ได้อีกต่อไป ในเมื่อเขามีแต่จะทำให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจ และมันก็จะมาในรูปแบบของความแค้นเดิมๆซ้ำๆ ที่เขาตราหน้าเธอว่าเป็นคนร้าย และเป็นน้องของคนที่ฆ่าน้องสาวของเขา พร่ำพอหรือยัง พร่ำจบแล้วก็ไปซะ และอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกจบแล้วนะคะ โซ่สวาทซาตานตอนที่ยี่สิบเอ็ด ขอบคุณนะคะที่รับฟังเนาะ ก็เป็นตอนสั้นๆที่ตาพอจะเขียนได้นะคะ ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่า มันได้เวลางานแล้วนะคะ ก็มีแรงเขียนได้เท่านี้แหละ เวียนหัวก็ต้องทำงานเนาะ หยุดไม่ได้ เพราะว่างานของตามีทุกวันเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ ผู้มีพระคุณทุกท่าน หัวหน้า หัวหน้างานของตา ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับคนที่ยังสงสัยนะว่ามีกี่ตอนตาเขียนด้วยตัวเองนะคะ ตาเขียนวันต่อวันเนาะ เพราะฉะนั้นตายังไม่รู้ค่ะว่ามีกี่ตอนนะคะ ฝากติดตามผลงานของตาไปเรื่อยๆ คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ เผื่อว่าตาจะได้คุยผ่อนคลายอารมณ์บ้างอะไรอย่างนี้ ขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์ดีๆนะคะ หาตอนไหนไม่เจออย่าลืมนะคะ เข้าไปหาใน playlist เนาะ คุณจะได้ฟังอย่างมีอรรถรสนะคะ เลือกเรื่องที่คุณชอบ มันจะรันตั้งแต่ ตอนแรกให้คุณจนถึงตอนล่าสุดนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ